สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็ได้รับมาแล้วนะคะ เป็นหมอนเพื่อสุขภาพจากยี่ห้อ RCOOL นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันค่ะ
RCOOL Memory Foam นะคะ เป็นหมอนเพื่อสุขภาพวัตถุดิบมาตรฐาน BASF นำเข้าจากประเทศเยอรมันค่ะ ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Butterfly มี 2 ไซส์ด้วยกัน ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ค่ะ ดีไซน์แบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหมอนล็อกคอเวลานอนนั่นเองค่ะ ข้อดีของ Memory Foam นะคะ จะมีคุณสมบัติในการคืนตัวช้า ไม่มีแรงมากดทับเส้นโลหิตและเส้นประสาทเหมือนวัสดุอื่นๆค่ะ นอกจากนี้แล้วยังปรับตัวตามอุณหภูมิ และแรงน้ำหนักที่กดทับเพื่อรองรับตามสรีระของผู้ที่นอนในแต่ละคนด้วยค่ะ และเรียกได้ว่ายังทนทานไม่ยุบตัวได้ง่าย ป้องกันแบคทีเรีย ป้องกันไรฝุ่น อากาศถ่ายเทได้สะดวกค่ะ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการนอนของคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ลดอาการปวดคอต่างๆ และทำให้สามารถหลับสนิทได้ตลอดคืนอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์จาก Memory Foam ตัวนี้นะคะ วัสดุที่พัฒนามาจากองค์การ NASA และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกเลย ให้เป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานสากลนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับรุ่น Butterfly รุ่นนี้นะคะ ก็จะออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์เลย เพื่อรองรับต้นคอ บ่าและไหล่ทำให้กระชับและก็เกิดความสบายขึ้นเวลานอนนะคะ สามารถทำให้เราหลับสนิทได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ พร้อมกับนะคะ รูปทรงที่สวยงามให้สัมผัสที่นุ่มสบาย และปลอกนะคะ ก็สามารถถอดออกมาซักได้อีกด้วยค่ะ RCOOL นะคะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมการนอนเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณในขณะที่นอนหลับค่ะ